ตอนนี้หน้า Facebook หน้า YouTube คอมเมนต์กันแล้วนะโอ้ยเหมาอีกแล้วพี่พิมเหมาอีกแล้วเอ้ยดูดิพี่ไม่เหมาน้องดู พี่เหมาฮะ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย โอ้โหอันนี้ดี ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ปิมชอบมันคือตัวการ์ตูนเหรอหรือว่าเขาออกแบบขึ้นมาใหม่เลยตัวอะไรอะคุณผู้ชมไอตัวดึงๆเนี่ยมัน มันคือกิ้งก่าเหรอหรือหรือมันคือตุ๊กแกวะเนี่ยเฮ้ยแต่มันเท่มากเจ้าแจ็คกี้อ๋อชื่อแจ็คกี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือท่าเต้นโอ้โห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 โอ้ เหมาเอามีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ เจ้าแจ็คกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเรามาเช็คความไว The Hunt Shop กันคุณผู้ชมผมทักมาเลยนะเติมเพชรหน่อยครับ ยู ไอ ดี เดิมคือ The Hunt Shop เนี่ยเขารู้ ยู ไอ ดี ผมอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้เวลาในการเติมกี่วันนะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่และปิมขออนุญาตเอาออก แจ็คกี้เก้าเพชรแล้วเรื่องเงียบไปเลยน้องรักไอ้ปิมมันอยากแอคมันอยากเดินแบบชูคอเลยว่าเฮ้ยไอ้ปิมมันของจริงนะอะไรอย่างเงี้ยขอเก้าเพชรมา มาเลย เอาล่มไปกันฮะ ทำไมวะผมแค่อยากมี moment ในการที่เราได้เก้าเพชรอีกครั้งหนึ่งผมเอาไปทำปกได้เฮ้ยพี่ปิมดวงดีเฮ้ยหรือว่าเราทำปกเลยว่าเราแบบดวงดีได้เก้าเพชรอะแล้วก็เขียนแบบเป็นตัวเล็กๆก็หยอกหยอกหยอกเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะแอคท่าทำปกกันคุณผู้ชม นี่หลอกคนดูฮะ <laughs> ไอ คือไม่ได้มีปัญหาหรอกกับการแบบกดไม่ได้เสียดายเพชรหรอกแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามึงหลอกพวกกูมันแค่นั่นนะ ขอหน่อยพอแล้ว เออเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย The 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 Hunt Shop ตอบกลับมาว่าเออเรียเรียบร้อยแล้วเวลาที่ผมส่งไปเนี่ยนะครับคือสองทุ่มยี่สิบสองนาทีเขาตอบกลับมานะครับสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีใช้เวลาเติมสองนาทีครับอันนี้คือจ่าจ่าในคลิปวิดีโอเลยนะคือผมยังส่งในตู้นี้ไม่จบอ่ะ เป็นไงอ่ะแล้วเขาเปิดให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยดี อาหารหมาไปก่อนเลย อะไรเนี่ยอะไรตอนนี้หน้า Facebook หน้า YouTube คอมเมนต์กันแล้วนะโอ้ยเหมาอีกแล้วพี่พิมเหมาอีกแล้วเอ้ยดูดิพี่ไม่เหมาน้องดู พี่เหมาฮะ เจ้าแจ็คกี้เอาหน่อยวะ ไปครับ เจ้าแจ็คกี้นี่ใช้ทั้งหมดสองร้อยแต่ระหว่างที่เรา โยกสองร้อยไปเนี่ยเราก็มีโอกาสได้น้องแจ็คกี้ด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องเอาท่าเต้นด้วยนะท่าเต้นเนี่ยหนึ่งร้อยครับแล้วก็บิ๊กฟูต เอ่อไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องแจ็คกี้เลยแต่ใส่มาทำอะไรก็ไม่รู้ฮะเฮ้ยบิ๊กฟูตอีกยี่สิบห้าเรียบร้อยครับขออนุญาต แลกเลยโอ้โหดูดิเฮ้ยมันน่ารักมากเว้ยดูดิดูดิ ดูดิ อันนี้คืออะไรโอ้โหเท่จังวะเออซื้อครับ ไอปิมซื้อฮะขออนุญาต โอ้โห ไม่ยังใช่นี่มันคือสกาคุณผู้ชมน่ารักมากบวกอัตราการยิงสองนะครับแล้วก็แม่นยำหนึ่งเฮ้ยผมลองปืนน้องแจ็คกี้หน่อยดิว่าปืนมันมีเสียงแบบอะไรแปลกๆไหมหรือว่าเป็น sound เดิมเลยคุณผู้ชม ไม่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 มี sound ไม่มี sound ใหม่เลยเหรอคุณผู้ชมหรือผมต้องเปิดเออเสียงใหม่อะไรปะมันไม่มีเรื่องเสียงเลยเหรอว่าเสียงนี่เสียงแบบใหม่อ่ะไม่มีหรอแปลกมากเลยปกติมันจะมีให้เลือกเสียงแบบใหม่ไม่ใช่หรอหรือว่าไอ้แจ็คกี้เนี่ยมันไม่มีเสียงเลยอ๋อ ไอเราไปจำไงเสียงที่มันโดดดึงดังดึงดังอย่างนี้เราไปจำมันโอ้ยปิมสมองแก่แล้วก็เลอะเลือน เหลือเสื้อผมไม่นั่งอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะไอตัวผู้หญิงอะหลายๆคนก็บอกว่าพี่ปิมอย่าเลยพี่แม่งเล่นโคตรยากเลยไม่เหมาะคนกากๆอย่างพี่หรอกแม่งคอมเมนต์แรงมาก ผมนะ เฮ้ยน้องพายุเข้าเฮ้ยน้องเบอร์สองครับเมื่อกี้พายุไต้ฝุ่นเข้าครับที่บ้านนายมีพายุไต้ฝุ่นด้วยเหรอเพื่อนเบอร์สองไก่ทิวฮัลโหลครับเพื่อนเพื่อนครับเปิดไมค์คุยกันหน่อยครับเบอร์สองเมื่อกี้เปิดไมค์อยู่เลยฮัลโหลครับเบอร์สองครับ ฮัลโหลครับเบอร์สองชื่ออะไรครับ ฮะ
พี่พิมยิงไหมพี่พิมยิงไหมนี่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน้องเบอร์สองไม่ใช่ครับ ยิงไม่โดนเลยอะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง สวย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  ระวังระวังระวังดาดฟ้าดาดฟ้า อูดาดฟ้าจะเล่นมันยังไงอะ
มันเจ็บมันเจ็บ
ดาดฟ้าดาดฟ้าวงบีบวงบีบแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนอะ หุ้ย โอ้โดนโดนโดนดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เพื่อน ขอโทษจริงขอโทษจริงดึงไม่ได้ อีกตัวนึงอยู่ไหนอะเพื่อนเห็นดาดฟ้าตัวเดียวอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้มันเหลี่ยมจัดเลยมันขึ้นไปบนดาดฟ้าอย่างนี้เราจะสู้มันยังไงอะเพื่อนมันโกงเราเนี่ยเพื่อนเรา report นะให้มันโดนแบน ได้เพื่อนได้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  สามไปก่อนสามไปก่อนเพื่อน ว้าว มันไม่ได้เก่งหรอกไก่ทิวพี่เอาให้น้องชายอุ้ยเปิดจุดว่ะน้องเปิดจุดให้ว่ะเฮ้ยตัวดีว่ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเราเปิดไปแล้วเหรออุ้ยอย่างนี้ถมได้เลยไปครับโอ้สบายครับอย่างนี้ชิวอย่างนี้คือชิวหมอดูดิชิวหมออย่างนี้ชิวไปน้องโอ้ยอย่างนี้ชิวเกินโอ้โหชิวไปโอ้ยน้องไอตัวที่หัวเหลี่ยมๆอะที่มันขึ้นไปบนหลังคามันตัวไหนวะอยากรู้ว่ะตามิกกี้มันเหลี่ยมอย่างดีเลยคุณผู้ชมผมว่าถ้าเล่นสี่สี่นะยังไงอันนี้ก็คุ้มสุดเว้ยไอ skill ปีศาจตัวเนี้ยมันคุ้มมากนะครับเพราะว่าเพียงแค่เรากินเห็ดเนี่ย skill เราก็เต็มพร้อมใช้แล้วอะคือเราไม่ต้องรอ delay เลยผมว่าตัวมัน work ที่สุดแล้วอะ work มากกว่าโคโน่อีกอะในความรู้สึกผมนะ ไอปิมเฉิด ซ้ำครับซ้ำเลยไอปิมเฉิดครับไอปิมขอเฉิดงานนี้ไอปิมขอเฉิด
Double kill.
บอกแล้วว่างานนี้ปิมขอเฉิดคือผมมาพร้อมกับ skill คู่ใจเลยอะไอ้ที่ skill นี้มันเกิดมาเพื่อผมเลยนะคิดดูว่าก่อนหน้านี้ถ้าผมรู้อะมันจะน่ากลัวแค่ไหนไม่อยากจะพูด เอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง เอาไปก่อนอีกเม็ดหนึ่งใครโผล่หัวแตกอะเอาดิโผล่มาหัวแตกอะไม่โผล่เหรอไม่โผล่ไม่โผล่ยัดนะ เอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง เอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง เอาไปก่อนเม็ดหนึ่งตายหน้าตัวนั้นอะ ไอ้ปิมมันเปิดทางให้เด็กๆเพื่อให้เด็กๆได้เล่น อุ้ย มันอยู่ด้านหลังเราครับ เอ็งเข้าที่หลังเหรอเฮ้ยเอ็งเข้าหลังเหรอเฮ้ยเอ็งเข้าหลังข้าเหรอฮะฮะเฮ้ยเอ็งเข้าหลังข้าเหรอฮะฮะฮีฮี ทนไม่ไหวอ่ะเด็กมันเข้าข้างหลังไงปิมมันไม่ยอมอยู่ละ ถ้าทีมงานฟังอยู่ขออนุญาตนะครับรบกวนช่วยทำแรงสำหรับแบบคนที่เล่นในอีมูได้ไหมคือเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคนเล่นในอีมูเนี่ยเยอะมากเพราะว่ามันทำคอนเทนต์ได้ง่ายผมว่าถ้ามีแรงตรงนี้มาเนี่ยมันทำให้กระชุ่มกระชวยนะผมก็อยากไต่แรงเหมือนกันแต่ผมไต่แรงตอนนี้ไปแม่งเจอแต่บอทเจอ อะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมนึกออกปะ อุ้ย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  อุ้ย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 ทำไมมันยิงแต่เท้าวะ เอาโดนครับโดนโดนเข้ามาอย่างนี้โดนอัดก๊อปปี้ครับ และปิมซ้ำไปเลย อุ้ย อุ้ยเพื่อน โอ้โหมันเข้ามาหลายคนครับ มันหลายคนมาก ไม่ไม่ไม่มีเวลาให้ผมได้ปั๊มยาเลยอะไม่มีเวลาให้ผมได้ปั๊มยาเลยอะ ไอ้ปิมเก็บทั้งหมดเก็บหมดไปโคตรตึงโคตรไวร้าย อุ้ยเราเสี่ยงนะครับเราออกอย่างนี้ เพราะปืนเขาเนี่ยเม็ดเดียวนะเมื่อกี้ใจเย็นครับเพื่อนอยู่ฐานสองตัวถามจริงเพื่อนเพื่อนอยู่ฐานสองตัวจริงปะเนี่ยเอ้าเฮ้ยหมดแล้วเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลย เนาะ นิ่มไป ไม่ได้เคี้ยวเลยไหลลงคอเข้ากระเพาะผ่านรูก้นโอ้ยไปทางน่ารักเรียกรูก้นเสื้อคือมันมีเหตุผลอยู่เว้ยทำไมผมถึงไม่กดแรงผมแต่กดแบบหมดธรรมดาอย่างเงี้ยคือเราไม่ใช่คนที่แบบเล่นแรงสูงไงแรงเรามันก็คือแบบโกอย่างเงี้ยคือไอตัวผมอะผมไม่ได้ซีเรียสกับแรงอยู่แล้วแต่ผมแค่รู้สึกว่าเราไปทำให้แรงคนอื่นเขาตกไงถ้าเราแบบเล่นไม่ดีเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกตกก็เรื่องของมึงต่อไปเดี๋ยวกูกดแรงแม่งแล้วในคลิปอะตึงๆเลย อันนี้มันแบบมันนุ่มนิ่มไปดูดิคือนี่ผมยืนอย่างนี้เลยนะคือไม่กลัวเลยเลยอะคือไม่ไม่ต้องโชว์เลยแล้วยืนอย่างนี้เลยยืนปักธงด้วยนะอะ ปักธงโชว์ด้วยอะเนี่ยอยู่นั้นหนึ่งตัวใช่ไหม นี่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  นี่นี่นี่อุ้ยไอ้ไอ้อุ้ยปิม ไอ้ปิมเขามีไอวอลเนี่ยหนึ่งตัวนี่กูยืน นี่กูยืนกูยืนกูยืนใส่กูยืนใส่แบบไม่กลัวกูยืนใส่อย่างนี้เลยมาดิอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ เอาเพื่อนล้มเพื่อนล้มเอาเอาเอายังไง ยังไงเหลือสองไอ้ปิมยังขึงดื้อดึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิมปิมน้องชายดึงพิธีน้องชายมันมาแล้วน้องชาย ปิมติดประมาทไงเอาแล้วไงเด็กมันได้ฟื้นไง โอ้โหแม่งเขามี skill เหมือนกัน เขาเอาก่อนผมโอ้โหปืน มันคือลูกซองไงผมเอาสกาไปสู้กับลูกซองมันไม่ได้อยู่แล้วไอ้พวกนี้มันชอบเล่นระยะไกลนะได้ชอบเล่นระยะไกลแน่ได้เลยน้องชายระยะไกลเราต้องเน้นหมวกหน่อยเพราะว่าวัดหัวอยู่แล้วไง
First blood.
หุ้ยเฮ้ยมันโดดมายัดต่อหน้าผมเลย หัวเม็ดหนึ่งระวังนะระวังนะ ฝั่งขวามาไหม ใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะ ระเบิดมา เป็นไงเพื่อนกู ล่วง อ๋อเพื่อนนี่หว่า ล่วงครับ เพื่อนอีกตัวนึงมาฝั่งนี้
First blood. Double kill.
ผมห้ามตายอ่ะผมตายคือทีมแพ้ ยาผมหมด ว้าว ว้าวเกือบเหงาแล้วไงคนดู เกือบเหงาแล้วไง ถ้าไม่มีไอ้ปิมมาบอกเลยบางกรอบฮะโอ้ยดูทีมผมดิฝั่งเขามีสามไงตัวยิงเราเลยน้อยโอ้ยเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะไปลง rank ตึงๆแล้วนะครับผมเจอกับพวก rank แบบโหดๆเวอร์ๆไปเลยสลับสลับกันไปนะครับรีวิวของรีวิวปืนด้วยนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากด้วย The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire นะครับหรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆทุกเกม everything จิงกะเบล add ไลน์ไปเลยเพราะว่าตอนนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเจอกัน